สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีตุลทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้อ่านภาพรวมดีร้ายในช่วงไตรมาสแรกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นภาพรวมของช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาแค่สามเดือน แล้วก็เจาะแค่เฉพาะเรื่องดี เรื่องร้ายอยู่ที่ว่าไพ่เขาจะเล่าอะไรนะ อาจคือถ้าเกิดว่าไพ่เขาโฟกัสเรื่องงานก็เดี๋ยวจะเล่าเป็นเรื่องงาน แต่ถ้าไพ่เขาพูดกว้างๆก็เดี๋ยวรอฟังว่าจะมาประมาณไหนนะคะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานั่งฟังคลิปในช่องนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก่อนอื่นขอบพระคุณมากนะคะ แล้วก็จะอธิบายว่าคลิปในช่องนี้เนี่ยสามารถฟังได้ทั้งรูปแบบลัคนาและราศี เพราะฉะนั้นท่านที่กดเข้ามาด้วยคำว่าตุลเนาะ แล้วกำลังสงสัยเราเนี่ยเกิดในลัคนาตุล เอ๊ะ ฟังคลิปนี้ได้หรือเปล่า คลิปนี้เป็นแค่ของราศีหรือเปล่า ก็จะบอกว่าฟังได้นะคะ สามารถฟังได้ทั้งแบบลัคนาและราศี เพราะฉะนั้นถ้าคุณเกิดราศีตุล และรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีลัคนาอยู่ในราศีอื่น ก็ไปฟังคลิปลัคนาด้วยนะ ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านในการเปิดไพ่นะคะ ไพ่ที่พี่หมอเอามาใช้ทำคลิปในวันนี้นะคะ ก็คือ Old Style Tarot เผื่อมีท่านใดเข้ามาเพราะว่า ชอบดูหน้าไพ่แล้วก็เออมาดูว่าเออไพ่ชื่ออะไรอะไรประมาณนี้ก็สามารถไป สั่งซื้อได้นะสำหรับสายสะสมไพ่นะคะ มีลิงก์ให้กดนะ เป็นค่าขนมขำๆนะของพี่หมอนะคะ อยู่ข้างใต้ประมาณนี้ค่ะ อ่ะโอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ มาดูกันว่าภาพรวมดีร้ายนะคะ ของชาวลัคนาราศีตุลนะ กลัวจะพูดเป็นกันเหลือเกิน ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงไตรมาสแรกนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะ เรื่องราวดีๆ เหตุการณ์ร้ายๆ อะไรควรระวัง อะไรที่รู้แล้ว เออ ยิ่งดียิ่งควรทำก็มาดูกัน นะคะ ไพ่ใบแรกของตุลนะ Strength ค่ะ Emperor หืม Major Arcana ติดกันสามใบเลยเหรอ Magician ค่ะ King ถ้วย หนึ่งเหรียญ เด็กดาบ สองไม้ เจ็ดไม้ อืม คิงควีนขึ้นพร้อมกันนะคะ ควีนถ้วยแล้วก็ใบสุดท้าย โอเค ก็อุ๊ย เก้าดาบค่ะ อ่ะ ก่อนที่จะอ่าน เหมือนเดิมขอดูหน้ากล้องตัวเองนิดนึงนะคะ นั่นไง ทำไมมันไม่ตรงล่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะ น่าจะได้นะคะ โอเค มาค่ะ มาดูเรื่องราวดีๆนะคะ หรือว่าเรื่องร้ายๆ เอาเรื่องดีก่อนดีกว่า เราเอาเรื่องดีก่อน ต้องบอกว่าเรื่องดีของชาวตุลเรื่องแรกที่มองเห็นก่อนนะคะ คือรู้สึกถึงความสามารถของตุลเองอะ เป็นช่วงจังหวะที่ตัวชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ยมีความสามารถในการจัดการปัญหาต่างๆ แต่ว่าเวลาได้ยินว่าปัญหาต่างๆก็อย่าเพิ่งตกใจนะว่าเออเราจะมีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวฟังกันทีละจุดนะคะ แต่ถ้าในจุดที่ดีอ่ะคือ ก็ถ้ามันจะเกิดปัญหาอะไรก็ตาม หรือมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาในช่วงสามเดือนแรกเนี่ย คือมองว่า ชาวตุลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสามารถในการจัดการ สามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดี รวมถึงปัญหาต่างๆที่เคยเกิด แล้วจัดการไม่ได้ด้วยนะ ในช่วงสามเดือนแรกจัดการได้ ทำได้ แล้วทำได้ดีด้วยอืม มัน มันถือเป็นข้อดีอ่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เราไม่สามารถจะคอนโทรลชีวิตเราได้เลย เราไม่สามารถจะควบคุมจัดการปัญหาอะไรได้เลย อยู่ๆในสามเดือนนี้คุณทำได้นะคะ ต่อมา ในเรื่องของงานเนี่ย รู้สึกถึงโอกาสจากทางไกล <laughs> นะ โอกาสจากทางไกลก็อาจจะหมายถึงต่างถิ่นนะคะ บางคนอยู่กรุงเทพมีเกณฑ์ต้องเออผัวหน้าส่งไปทำงานไกลๆอะไรเงี้ย เออไปอยู่ต่างจังหวัด แต่ไปแล้วเนี่ยจะได้อะไรดีๆกลับมา หรือบางคนตกงานก็อาจจะได้งานแบบไกลๆหน่อย หรือว่า เอ่องานต่างประเทศจะค่อนข้างโดดเด่นนะคะ รวมถึง เอ่อ งานออนไลน์ก็ได้ค่ะ เออ งานออนไลน์ก็ค่อนข้างโดดเด่น มันจะมีโอกาสดีๆบางอย่างเข้ามาในช่วงสามเดือนแรกนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นสายทำธุรกิจนะ พี่หมอก็มองว่าในช่วงสามเดือนแรกเนี่ย ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ถ้าคุณมีความคิดนะคะ หรือไอเดียอยากจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือ อ่ะ บางคนทำงานประจำด้วยก็ได้นะ แต่อยากจะเริ่มทำธุรกิจหามองหารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าในช่วงสามเดือนแรกคิดแล้วต้องลงมือทำ เพราะมันเป็นจังหวะที่คุณต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ คิดปุ๊บทำปั๊บ ทำแล้วจะเกิดความสำเร็จ เพราะว่าจังหวะในช่วงสามเดือนแรกอะพี่หมอรู้สึกว่ามันจะมีข้อดีอันนึงที่มันมัน support กันอยู่อะค่ะ ก็คือในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุน อย่างเรื่องงานเนี่ยนะ เมื่อกี้ที่พูดก็เป็นเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาเห็นศักยภาพในตัวของชาวลัคนาราศีตุลเขาก็ส่งคุณไปทำอันนี้ อะไรประมาณนี้นะ ให้คุณไปรับหน้าที่นี้ไปทำบทบาทนี้ บางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นด้วยนะ ในสามเดือนแรกนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนตกงานที่เมื่อกี้พี่หมอพูดนะ ว่างงานตกงาน มีเกณฑ์ได้งานทางไกล หมายถึงว่างานที่มันดูไกลๆหน่อย <laughs> ไม่ บอกก่อนนะ อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ ถ้าใครอยากได้งานใกล้บ้าน พี่หมอรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันดูเป็นแบบหรือเป็นบริษัทต่างประเทศ อะไรอย่างนี้ก็ได้อะเป็นบริษัทต่างประเทศ ลองไปหางานในลักษณะนั้นดูนะคะ หรือทำงานต่างประเทศไปเลย คุณจะได้โอกาส พวกนี้ใครที่รอลุ้นลุ้นแบบอยากไปทำงานต่างประเทศมากเลยค่ะ มีเกณฑ์ไหมนี่บอกเลยเป็นจังหวะที่ดี ได้แล้วพอคุณลงมือทำคุณคว้าโอกาสดี คือมันต้องคว้านะ ไม่คว้าไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมี part ข้อเสียใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าทำไมต้องคอยเตือนแบบนี้นะ เพราะว่าบอกไปแล้วว่ามันเป็นช่วงที่มีคนเขาสนับสนุน ถ้าคุณคว้าโอกาสนี้ คุณก็จะมีเกณฑ์ของความก้าวหน้า ความเติบโต มั่นคง ถ้าเป็นงานใหม่ใครตกงานว่างงาน ก็แปลว่างานนี้จะโตไปได้อีก เป็นงานที่คุณทำไปได้ยาวๆเลยอะ มันเป็นจังหวะที่คุณต้องคว้าเท่านั้น อันนี้ย้ำแบบนี้นะ ต้องย้ำนะคะ ต่อมานะคะ เรื่องดีอีกหนึ่งเรื่องก็รู้สึกถึง เอ่อ เป็นรู้สึกถึงช่วงจังหวะที่เมื่อกี้พูดถึงการจัดการการควบคุมเนาะ การแก้ไขสถานการณ์ปัญหา ส่วนหนึ่งอ่ะ มันเป็นเพราะว่าชาวลัคนาราศีตุลในจังหวะนี้เนี่ย คุณค่อนข้างจะเหมือนแบบ มี ไหวพริบ เออ มีไหวพริบ อยู่ๆมันเป็นของมันเอง ถ้าบางคนฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าหนูเป็นคนไม่มีกลิ่นเลยนะ หนูเป็นคนแบบไม่ไม่สามารถจะทำอะไรแบบนี้ได้ พี่หมอบอกเลยว่าอยู่ๆมันเป็นเอง มันเป็นจังหวะของคุณนะ คุณจะอยู่ๆก็ไหวพริบคุณเนี่ยสามารถที่จะ เอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์เลย ไม่ว่ามันจะไปเจอกับจังหวะหน้าสิว หน้าขวาน แค่ไหนมี สถานการณ์แบบ อะไรที่มันลนเราแค่ไหนอ่ะ โอ้โห ชาวลัคนาราศีตุลคุณเอาอยู่ นี่คือข้อดีย้ำอีกทีแล้วกันนะคะ เพราะมองเห็นคำว่าไหวพริบปฏิภาณเข้ามาด้วยในช่วงนี้ ความคิดสร้างสรรค์ด้วยก็ได้ บางคนเนี่ยก็เอาไปใช้ในการ ทำงาน อ่า ใช้ไหวพริบ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานแล้วปรากฏว่ามันยิ่งส่งผลส่งความสำเร็จให้กับตัวคุณนะคะ ต่อมาเรื่องสุดท้ายค่ะ ก็มองว่ามีเกณฑ์ของการได้รับข่าวดีเกี่ยวกับทางการเงินนะ ซึ่งมันมาได้ทั้งจากโชคลาภนะลาภลอยนะคะ แต่ลาภลอยเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะ รู้สึกว่ามัน มันมันมันมีอ่ะมันจะบอกว่าไม่มีไม่ได้ <laughs> ไพ่มันขึ้นแต่ว่าอาจจะถ้าเทียบอ่ะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ยังรู้สึกว่าไม่สู้โอกาสอื่นโอกาสดีทางทางอื่นนะคะที่ไม่ใช่โชคลาภเช่นคุณได้รับโอกาสใหม่ๆ เกี่ยวกับงาน แต่ไอโอกาสเนี้ยส่งผลให้คุณได้เงินเพิ่มอะไรประมาณนี้นะหรือคุณไปลงทุนทำธุรกิจอย่างที่บอกอะถ้าคุณทำคุณคิดปุ๊บทำปั๊บเนี่ยมันก็ส่งผลให้ตัวเงินมันงอกเงยตามมา คือมองว่าโชคลาภน่ะมันมีบอกว่าไม่มีไม่ได้สำหรับไพ่ตรงหน้านะคะเพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับโอกาสด้านอื่นโอกาสด้านอื่นก็ยังเด่นกว่าสาเหตุที่ต้องพยายามย้ำแบบนี้เพราะว่านี่คือดวงรวมค่ะพูดคำเดิมเนาะนี่คือดวงรวมถ้าเกิดว่าดวงพื้นฐานของคุณน่ะมันไม่มีเลยในเรื่องของโชคลาภอ่ะพี่หมอก็กลัวว่าคุณฟังปุ๊บเฮ้ยเอามีโชคเหรอคุณเสี่ยงใหญ่เลยทีนี้มันก็ไม่ได้เนาะก็ให้โฟกัสไปที่โอกาสกว้างๆนะคะแต่ถ้าโอเคบางคนแบบซื้อขำๆติดสนุกก็ไม่แน่นะก็ลองดูนะประมาณนี้ อ่ะเอาเป็นว่าถือว่ามีเกณฑ์เกี่ยวกับโชคลาภการได้รับเงินก้อนหรือว่ามีบางคนก็เป็นเงินเดือนปรับขึ้นด้วยนะคะในช่วงจังหวะนี้รวมถึง หลายๆคนเนี่ยยังมีเกณฑ์ได้ของมีค่า เหมือนกับมันเป็นจังหวะที่คุณสามารถหามาได้เป็นของที่คุณอยากได้มานานแล้วอ่ะอันนี้ บางคนก็ซื้อเองนะบอกก่อนบางคนก็มีคนให้มาเป็นของขวัญนะคะอ่ะประมาณนี้สำหรับเรื่องราวดีๆของชาวลัคนาราศีตุลนะคะในช่วงสามเดือนแรกทีนี้พูดถึงอุปสรรคปัญหาเรื่องร้ายหรือสิ่งที่ต้องระวังควบคู่กันไปนะคะในช่วงไตรมาสแรกของชาวลัคนาราศีตุลอันดับแรกก็คือเรื่อง อุปนิสัยหลักส่วนตัวของคุณพี่หมอรู้สึกว่ามีตุลหลายคนเลยที่นั่งฟังอยู่แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้กังวลนะคะ หรือว่าคิดมากอะไรอย่างเงี้ยก็จะส่งผลให้มีปัญมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเกิดความเครียดสะสมนะคะบางคนก็นอนไม่หลับ นะ ประมาณนี้เลยแล้วก็รู้สึกถึงงานที่มันค่อนข้างยุ่งค่ะอย่างที่บอกว่าการงานช่วงนี้มันค่อนข้างมีโอกาสดีนะคะก็มองว่างานจะยุ่งมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเห็นไหมมันมาพร้อมกับช่วงจังหวะที่คุณจะได้ใช้ไหวพริบนั่นแหละมันจะมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเล็กๆน้อยๆเนี่ยเข้ามากวนอกกวนใจตลอดนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเข้าไปอยู่ใน part ของการแข่งขันสูงคือตัวงานเนี้ยเราทำแล้วมันดีแหละแต่ว่ามันก็มีการแข่งขันในงานนั้นๆน่ะค่อนข้างสูงด้วยมันก็เลยต้องใช้ความอดทนหรือว่าใช้ไหวพริบอย่างที่บอกในการแก้ไขในการจัดการนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ข้อดีก็คือตุลทำได้ไงใช่ไหมล่ะนะคะแต่ก็มันก็ต้องระวังอันนี้คือรู้เพื่อรับมือนะคะแล้วก็อยากให้ระมัดระวังเกี่ยวกับข่าวลือหรือการสื่อสารอะไรบางอย่างที่มันผิดพลาดนะคะ อันนี้มองว่าน่าจะมาจากคนที่อายุน้อยกว่า คุณจะไปรับสารอะไรจากใคร หรือคนที่เพิ่งรู้จักกันก็ได้ เออ สองประเด็นนะ ไม่ใช่สองประเด็นขออภัย สองข้อสังเกต หนึ่งเป็นคนอายุน้อยกว่า สองเป็นคนที่คุณเพิ่งรู้จักกัน ยังไม่สนิทกันมาก ไม่คุ้นเคยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่าไปเชื่ออะไรมาก รู้สึกว่าเขาจะเอาเรื่องปวดหัว หรือว่าเอาข้อมูลเอาอะไรผิดๆน่ะมาให้คุณ ก็แนะนำว่า ให้ระวังในการที่จะ พูดคุย <laughs> หรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนลักษณะนี้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณอินไปกับเขานะ พี่หมอก็มองว่ามันมีเกณฑ์ที่เราจะกลายไปแบบ เหมือนเหมือนไปกระทบกระทั่ง บุคคลที่สามอ่ะสมมติว่าคุณไปร่วมวง ฟังข่าวลือผิดๆเนี่ยพูดง่ายเหมือนเขานินทาแหละเราเข้าไปนั่งฟังอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเราไปร่วมวงแล้วนะ <laughs> เออก็อาจจะต้องเลือกดูคนนิดนึงนะคะจังหวะนี้นะมีคนบางคนที่ไม่ค่อยน่าคบหาเท่าไหร่นะประมาณนี้นะคะ ก็ โดยรวมก็ถือว่าเป็นช่วงที่งานดีเงินก็กำลังจะมาค่อยๆมาหรือบางคนมาเลยนะเป็นก้อนๆมาเลยบางคนก็ค่อยๆทยอยมาคือมันค่อยๆดีขึ้นแหละจังหวะในสามเดือนนี้แต่ก็มีจุดจุดที่มันจุกจิกเหนื่อยใจเหมือนมันมีปัญหายุบยุบยิบยิบหยุมหยุมหยิมหยิมเข้ามาให้แก้ตลอดเวลาเวลาแล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่ใช่เรื่องที่โดดเด่นเลยในในช่วงสามเดือนแรกนะคะรู้สึกเป็นเรื่องที่แบบตกประเด็นไปเลยอ่ะไม่ไม่ค่อยเด่นขึ้นมาทั้งๆที่มีควีนกับคิงถ้วยนะแต่พี่หมอรู้สึกว่าสองใบนี้มันกลายเป็นเหมือนตัวชาวลัคนาราศีตุลน่ะเข้าไปนั่งอยู่ในจุดที่คุณต้องไปนั่งฟังปัญหาคนอื่นเห็นไหมถึงได้บอกว่าระวังนะใครเอาอะไรมาพูดเนี่ยฟังได้แหละแต่อย่าไปร่วมวงอย่าไปเมาส์อย่าไปอะไรอย่าไปอินมาก เออรับฟังได้นะคะประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงไตรมาสแรกนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ ใช้คำว่า กำลังจะดีขึ้นดีกว่านะมันค่อยๆอ่ะไพ่ไพ่ของตุลมันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันไม่ได้ เปลี่ยนหรือว่ามีจุดพลิกผันแบบรวดเร็วอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ก็มีสิ่งที่ค่อนข้างการันตีได้แหละว่ามันมั่นคงอ่ะ กำลังเข้ามา อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะคว้าไหมโดยเฉพาะเรื่องของงานอันนี้ย้ำมากๆนะคะ อ่าหลายๆคนน่ะไม่ว่าคุณจะว่างงานไม่ว่างงานน่ะถ้ามันมีโอกาสอะไรเข้ามาในสามเดือนนี้อยากให้คุณคว้าไว้ค่ะต่อให้คุณรู้สึกว่าหูยปัญหามันเยอะอยู่เชื่อเถอะคุณรับมือได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่คว้าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะพลาดโอกาสดีๆนี้ไปนะคะประมาณนี้สำหรับเรื่องดีเรื่องร้ายของชาวลัคนาราศีตุลในไตรมาสแรกนะคะสำหรับท่านใดอย่างที่บอกว่าถ้าเพิ่งเข้ามาฟังเป็นคลิปแรกก็อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีช่องนี้ไปนะคะ สามารถกดไปฟังภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของชาวลัคนาราศีกันก่อนได้ เอ้ย ขออภัยอันนี้ตุล พี่หมอพูดกันไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เนี่ยนะมันไม่หายเลยนะ นิสัยเนี่ย จริงๆเนี่ยคิดทางแก้ไว้แล้ว เดี๋ยว แล้วก็เป็นอะไรกับตุลไม่รู้เป็นราศีที่ผิดบ่อยเหลือเกินนะคะ อ่า เอาเป็นว่าขออภัย <laughs> ขออภัยไม่มีอะไรจะแก้ตัว ขออภัย แต่ว่าเราอ่านตุลนะคะ ด้วยความที่มันอัดติดกันค่ะ ช่วงท้ายปีนะ มันยังหลงหลง เพราะว่าเพิ่งอัดกันจบ แล้วก็มาอัดตุลต่อ มันจะเป็นอย่างเงี้ยประจำค่ะ ขออภัย แล้วพิจิกเขาก็จะเจอตุลบ้างนะ แวบๆ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวคอยดูนะ คลิปหลังจากนี้ไม่พลาดแล้ว มั่นใจ เพราะเดี๋ยวพี่หมอจะวางเอาไว้เลย เป็นไวท์บอร์ดเล็กๆ ไว้เลยว่าตุล <laughs> นะ ตุล กันพิจิก วางไปเลย ให้มันจบๆไป กำลัง ก็จริงๆก็รู้สึกว่าตัวเองผิด ไม่รู้จะแก้ยังไงจริงๆนะคะ ก็อ่ะ เอาแบบมานี้แล้วกันนะคะ โอ้โห กันไปตั้งเยอะเลยอ่ะ กว่าจะรู้ตัว ทำให้ทุกคนอาจจะแบบมันไม่สนุกอ่ะ เข้าใจได้นะ บางคนฟังแล้วมันติดขัด เอ๊ะ ตกลงกันหรือตุลนะคะ ก็ให้ยึดต้นคลิปค่ะ <laughs> ต้นคลิปไม่ผิดแน่นอน เพราะว่าเรามีสติดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่เราพูดนะ แต่เวลาเราพูดมันเพลินอ่ะ เวลามันพูดไปเรื่อย มันไหลไปเรื่อย แล้วมันจะเพลิน แล้วมันก็หลงไปพูดกันนะคะ แต่จริงๆเรารู้แหละว่าเราอ่านอะไรอยู่ ขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่กดอัดใหม่ด้วยนะ ให้ทุกคนรู้กันไปเลยเนี่ยแหละคือความผิดพลาด เราจะได้เอาไปแก้ด้วยค่ะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลที่เป็นกันไปซะตั้งนานเนี่ยนะคะ ที่เข้ามานั่งฟัง พี่หมอ แล้วก็ให้โอกาสเข้ามานั่งฟังคนพูดผิดอยู่นั่นแหละนะ หลายๆคนก็น่าจะเข้ามาฟังซ้ำอยู่ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เอาไว้จะพยายามปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ คลิปหน้าไม่ผิดแน่ มั่นใจ เพราะเดี๋ยวเราจะวางไว้เลยว่าตุล ถ้ายังผิดอีกนี่ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> นะคะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ